ซึ่งโรคที่จะประกอบอาชีพนั้นก็จะเห็นได้ว่ามันก็เป็นได้ตั้งแต่โรคที่เกิดขึ้นจากทางกายและก็ทางจิตนะครับ เพราะว่าทางกายนั้นก็อย่างที่ได้เล่าไปแล้วว่าสารเคมีที่อยู่ในโรงงานหรืออยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะมีผลมลพิษต่อร่างกายเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารตะกั่วสารปรอทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือโรคที่เป็นเรื่องของทางจิตนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเครียดนะครับ ซึ่งถ้าโรคจากการทำงานเนี่ยเดี๋ยวทางกรมควบคุมโรคก็จะมาบรรยายต่อนะครับสำหรับโรคที่เกิดจากการป่วยทางจิตเนี่ยมันก็มีวิธีการนะครับในการที่จะ detect หรือว่าในการที่จะ คัดกรองเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้คนทำงานนี้ไม่มีเกิดภาวะเครียดนะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางกรมสุขภาพจิตก็จะมาบรรยายใน section ต่อไปนะครับ